สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมนัดตกค้างประจำเช้าวันพฤหัสที่ สิบสอง พฤษภาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ลีดเปิดบ้านแพ้กับเชลซีไป ศูนย์สาม เกมนี้ทีมเยือนก็ได้ประตูจากเมสันเมาท์ คริสเตียนพูลิซิก และก็โรเมโลลูกากู เลสเตอร์ก็เปิดบ้านเอาชนะนอริชซิตี้ไป สามศูนย์ จากเจมี่วาร์ดี้ฮะยิงไป สอง ประตูแล้วก็ตามด้วยเจมส์แมดิสัน วัตฟอร์ดวันนี้เสมอกับเอเวอร์ตันไป ศูนย์ศูนย์ แล้วก็วูฟแพ้ให้กับแมนซิตี้ไป หนึ่งห้า ครับ เกมนี้ทีมเยือนได้ประตูจากเควินเดอบรอยน์ครับระเบิดฟอร์มสุดยอดครับ ยิงไป สี่ ประตู แล้วก็อีกหนึ่งลูกมาจากลาฮีมสเตอร์ลิงขณะที่เจ้าบ้านได้ หนึ่ง ประตูจากเลอันเดอร์เดนอนเคอร์ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยแมนซิตี้ยังนำไปจ่าฝูงห้าเก็บเพิ่มเป็น แปดสิบเก้า คะแนน อันดับสองลิเวอร์พูลมี แปดสิบหก อันดับสามเชลซี เจ็ดสิบ อันดับสี่อาร์เซนอล หกสิบหก อันดับห้าสเปอร์มี หกสิบสอง อันดับหกแมนยู ห้าสิบแปด อันดับเจ็ดเวสต์แฮม ห้าสิบห้า อันดับแปดวูฟมี ห้าสิบ อันดับเก้าไบรตัน สี่สิบเจ็ด อันดับสิบเลสเตอร์ สี่สิบห้า อันดับสิบเอ็ดพาเลซเก็บไป สี่สิบสี่ อันดับสิบสองถึงอันดับที่สิบสี่ครับมีวิลล่าเบรนท์ฟอร์ดนิวคาสเซิลเก็บไปทีมละสี่สิบสามอันดับสิบห้าเซาแธมป์ตัน สี่สิบ อันดับสิบหกเอเวอร์ตัน สามสิบหก อันดับสิบเจ็ด แล้วก็สิบแปด เป็นเบอร์ลี่กับลีดเก็บไปทีมละสามสิบสี่ แล้วก็สองทีมสุดท้ายครับวัตฟอร์ดกับนอริชซิตี้ที่เก็บไป ยี่สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ตามลำดับก็อันนี้ตกรอบเออตกชั้นไปแล้วนะฮะ ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นโมซาลาห์ที่ซัดไป ยี่สิบสอง ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันนี้ก็จะเป็นศึกแย่งอันดับสี่นะฮะระหว่างสเปอร์กับอาร์เซนอล